สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอ่านไพ่ความรักของชาวราศีกุมภ์ ลัคนากุมภ์ ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 16 กุมภาพันธ์ถึง 15 มีนาคมนะคะ ในเดือนพฤศจิกายนนะคะ ความรักชุดแรกนะคะของชาวกุมภ์ ความรักชุดแรกของชาวกุมภ์นะคะเป็นอย่างไรบ้าง การอ่านนะคะเป็นการอ่านทั่วไปอย่างไรแล้วพิจารณาในการรับชมนะคะ ชุดแรกนั้นหมายถึงความรู้สึกนะคะ ความพลังงานรอบตัวของชาวกุมภ์เรื่องของความรักของคุณนะเป็นอย่างไรนะคะ อย่างไรแล้วพิจารณาในการรับชมนะ สิ่งไหนดีนะคะ สิ่งไหนสามารถเป็นจิ๊กซอว์ต่อที่จะเชื่อมให้กับท่านได้นะคะ ก็ขอให้ท่านลองพิจารณานะคะ ส่วนตรงไหนที่มันไม่ใช่นะคะ เป็นการอ่านโดยรวม อยากเก็บเอาไปคิดคนเดียวนะคะ ก็เป็นเพื่อนแม่หมอเป็นเพื่อนแม่หมอเป็นเพื่อนแม่หมอไปด้วยกันนะคะ บางทีก็อย่าไปคิดมากนะ ในสิ่งที่มันไม่ใช่ไม่ตรงนะจ๊ะ เพราะเป็นการอ่านโดยรวมเท่านั้นนะ เอาล่ะ เรามาดูไพ่ชุดแรกค่ะ ไพ่ชุดแรกความรู้สึกพลังงานรอบตัวของกุมภ์เป็นอย่างไรบ้าง ตามหน้าไพ่แม่หมอนะคะไพ่ชุดแรกของชาวกุมภ์เป็นไพ่เดอะสตาร์ บางครั้งพลังงานก็จะออกมาเป็นฝ่ายตรงข้าม บางครั้งก็มาจากเรานะคะ จากเราโดยตรงชาวกุมภ์นะคะ บางทีก็เป็นเรื่องสลับกันก็มีนะคะ ดังนั้นก็ลองพิจารณานะคะ ลองรับฟังและพิจารณาไปด้วยกันเนาะ เดอะสตาร์เป็นไพ่เมนหลักของชาวราศีกุมภ์ ไพ่ใหญ่มี2ใบนะคะ ตอนนี้ความรู้สึกของชาวกุมภ์เหมือนกำลังคิดพิจารณา ใจหนึ่งก็มีพลังงานของแรงบันดาลใจ อีกใจหนึ่งก็เหมือนรอเวลาอะไรสักอย่างหนึ่ง นะคะ เป็นพลังงานที่เหมือนคุณกำลังรอและเรียนรู้ ที่จะตัดสินใจในความสัมพันธ์นี้ ความรักของชาวกุมอาจจะสถานะกำลังคบคุยกันอยู่ สถานะที่ไม่ชัดเจน และสถานะที่คบกันมานานแล้วนะคะ ก็คือคุยกันมานานแล้วนะคะ เมื่อไหร่จะลงเอยเสียทีนะ แต่พลังงานรอบตัวในช่วงพฤศจิกายนเหมือนคุณกำลัง คิด กำลังไต่ตรองเดอะสตาร์แต่ก็ยังมีแรงบันดาลใจ นะคะ กับเขาคนนั้น หรือคุณกำลังมองการไกล ในการตัดสินในความรักของคุณนะคะ หกดาบ ไพ่หกดาบมีหลายเรื่องหลายราวที่ความรักของคุณ จะต้อง เหมือนมีปัญหาอุปสรรคเข้ามา แต่คุณก็พยายามที่จะเคลียร์ปัญหานั้น พยายามที่จะพักมันไป คุณพยายามเก็บมันมากกว่า สี่ดาบด้วยนะคะ สี่ดาบด้วย คุณเหมือนคุณเก็บพลังงานมันไว้ นะคะ แล้วก็มองไปข้างหน้า พยายามที่จะ ให้โอกาส ให้เวลากับเขาคนนั้นของคุณ หลายครั้งหลายคราว เด็กถือไม้เท้ามีการเริ่มต้นใหม่ นะคะ มีการเริ่มต้นใหม่ มีปัญหาก็ เริ่มต้นใหม่ทุกครั้งนะคะ ไม่เลิกรา ยังพยายามที่จะรักษามันไว้ คุณพยายามเป็นเดอะสตาร์ มีแรงบันดาลใจ ให้ทุกอย่างมันพักหายไป เงียบหายไป แต่คุณก็ยังมีความหวัง โดยใช้กาลเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ นะคะ โดยใช้กาลเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ แต่ตอนนี้คุณก็ยังไม่สามารถที่จะตัดใจได้ เพราะเหรียญยังอยู่ในมือ ความรู้สึกของคุณยังมี แต่คุณก็กำลังมองไป ข้างหน้า มองไปให้ไกลนะคะ แต่ขาของคุณนั้นก็ยังไม่สามารถที่จะขยับเขยื้อนที่จะไปได้ คุณยังอยู่ที่เดิมนะชาวกุม ดังนั้นช่วงเวลานี้คุณอาจกำลังคิดทบทวนนะคะ แฮงแมน คุณอยู่นิ่งๆ คุณกำลังคุยกับเขา คุณกำลังคบหากันนะคะ พยายามที่จะยังรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้ แต่มันเหมือนกับว่าคุณให้อภัยทุกครั้งในวันที่คุณมีปัญหา นะคะ หรือมีอุปสรรคเข้ามามรสุมชีวิตในความรักของคุณ แต่คุณก็พยายามที่จะประคับประคองนะคะ และตอนนี้คุณยังไม่ก้าวไปไหน คุณยังรอเขาอยู่ที่เดิม คุณยังเป็นคนเดิม ถึงแม้ปัญหาจะเข้ามาเหนื่อยหนักแค่ไหนนะคะ แต่ ในความรู้สึกของคุณนั้น คุณยังมีหนึ่งดาบ คุณยังพร้อมที่จะสู้ไปกับเขา คุณยังมีแรงบันดาลใจ หลายสิ่งหลายอย่างมันเป็นมาจากกำลังใจของคุณนั่นเองนะคะ ในช่วงกลุ่ม ในช่วงเวลาที่คุณรู้สึกท้อแท้ หรือว่าความรักของคุณไม่เป็นอย่างหวัง นะคะ แต่คุณก็ยังพยายามที่จะ รักษาความรักของคุณไว้ ไพ่9ถ้วยค่ะ ไพ่ราชินีถ้วยเห็นไหม และก็ไพ่สเตรนนะคะ คุณยังมีความเข้มแข็งที่จะรักษาราชินีถ้วยนะ ความรักของคุณ ถ้วยของคุณยังหมุนอยู่ ถ้วยของคุณยังหมุนนะคะ คุณยังรักษาและพยายามให้ถ้วยของคุณเติบโตนะคะ มีพลังงานที่ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น คุณต้องการความสุขที่คุณคาดหวังเอาไว้ คุณให้กำลังใจตัวเอง คุณมีพลังในตัวเองที่จะ รักษาความรักนี้ ดังนั้นนะคะ เป็นสิ่งที่ดีนะคะ ชาวกุมภ์ เป็นสิ่งที่ดีในส่วนที่เราคิดว่าเรานะเย็นพอหรือให้โอกาสเขาผิดกี่ครั้งก็ยังให้อภัย แต่มันต้องอยู่ในส่วนที่จำกัดหรือว่าความน่าอยู่กับความเป็นจริงด้วยนะ ชาวกุมภ์นะคะ ตอนนี้ความสัมพันธ์ของคุณยังไปต่อได้ในความรู้สึกของคุณยังไปต่อนะคะ และพยายามจะทำให้ดีที่สุด ดังนั้นเราไปดูต่อ นะคะ ไปดูต่อว่าชุดที่2เนี่ย คนที่คุณที่กำลังคบคุยอยู่ตอนเนี้ย เขาเป็นอย่างไร เราเป็นอย่างไรนะคะ นี่คือการตรวจสอบซิมนะ ตรวจสอบพลังงานนะคะ เราไปดูต่อชุดที่2ชุดที่2นี้นะคะ แม่หมอจะแบ่งไพ่เหมือนเดิม นี่คือไพ่ของเขา คนที่กุมภ์กำลังคิดถึงอยู่ แม่หมอได้แบ่งไพ่ แม่หมอได้แบ่งไพ่ออกเป็น2ชุดนะคะ เห็นชัดเนาะ ไพ่ด้านบนคือเขาคนนั้นของชาวกุมภ์ที่กำลังคบคุยอยู่ด้านล่างคือคุณชาวกุมภ์นะคะ เรามาดูความพลังงานนี้นะคะ ว่าเขาคิดอย่างไร เราคิดอย่างไรตอนนี้ ไพ่ของชาวกุมภ์เป็น7เหรียญ1ไม้เท้า คุณรอ คุณให้โอกาส คุณรอเวลาคุณพยายามจะทำให้ต้นไม้ของคุณเติบโต ต้นรักของคุณเติบโต ที่ผ่านมามีเรื่องราวมากมายนะคะ ที่ทำให้คุณก้าวดาบ นะ มีคิดเยอะมากมายปัญหา บางทีก็อยากจะ อัศวินดาบเหลือเกินนะคะ ตามรูปนะคะ ก้าวดาบ อัศวินดาบ หมายเรื่องหลายเรื่องหลายราวที่ทำให้คุณเสียใจ หลายเรื่องหลายราวที่ทำให้คุณต้องคิดหนักมากมาย นะคะ หาทางออกยาก คุณอยากจะตัดปัญหาไปซะจริงๆ อยากจะให้มันจบไป อยากจะเลิกรากันไปซะ แต่คุณก็ยังมีความหวัง มี7เหรียญ คุณพยายามที่จะก่อรักความรักของคุณ คุณไม่อยากให้ความรักของคุณพัง คุณยังรอเวลา และคุณก็เริ่มต้นใหม่ทุกครั้ง เขามาขอโอกาส คุณก็ยังให้โอกาสเขาเสมอ ไพ่3ถ้วยและ4ไม้เท้า ความสำเร็จของคุณ สิ่งที่คุณตั้งใจเอาไว้จะประสบความสำเร็จ ความรักของคุณจะสมหวัง นี่คือสิ่งที่คุณตั้งใจ คาดหมายเอาไว้ และมันก็จะเป็นอย่างนั้นนะคะ เหมือนกับว่าไพ่กำลังจะบอกสื่อถึงเราว่าคุณตั้งใจ คุณพยายามประคับประคองความรักของคุณให้โอกาสเขาทุกครั้ง ความรักของคุณยังอยู่ในใจคุณอยู่เสมอ 6เหรียญคือการให้โอกาส คราวนี้เราไปดูไพ่ของเขากัน ถ้าไพ่ชุดนี้เป็นคุณจริงๆ เขาคนนั้นก็คงจะใช่เช่นเดียวกันนะคะ ไพ่ของเขามี ตึง <laughs> ไพ่ของเขามี9ถ้วย 3เหรียญ เขาเป็นคนที่ดูแล้วเป็นคนจิตใจดีนะคะ เป็นคน เรียบง่าย เป็นคนเห็นอกเห็นใจผู้อื่น การเจรจาเขามีคนที่ เข้าพบปะนะคะ หรือว่าเขาทำงาน หรือ เป็นคนค่อนข้างมีออร่า ใครๆก็อยากเข้าหาเขาน่ะ นะคะ เขา Judgment และก็9ถ้วย เขาก็อยากมีความรักความหวัง เขาก็อยากให้ความรักของเขาสมหวัง เขาก็อยากมีคนที่อยู่ในใจของเขาเช่นเดียวกัน นะคะ อยากมีคนที่เข้าใจเขา นะคะ แต่เขาก็เหมือนกับว่า3เหรียญเขาก็อาจจะเป็นคนที่ยังไม่ยึดติดไม่หยุดดูแล้วเขาก็ยังเหมือนกับ friendly ดูเรามองเขาแล้วเนี่ยเหมือนเขาเจ้าชู้หรือเปล่า หรือเขาไม่มีเราคนเดียวหรือเปล่า บางครั้งเราก็อาจจะคิดมากไป อัศวินดาบพร้อมกับ9ดาบ จริงๆแล้วเขาไม่ได้เป็นอย่างนั้น เขาก็คาดหวังว่าเขาจะเจอความรักที่ดีเช่นเดียวกัน เพียงแต่การเจรจาการคุยพบปะนะคะ กับการทำงานของเขา หรือว่ากับเพื่อนของเขาสังคมของเขานะคะ ก็มีขีดจำกัดของเขาเหมือนกัน ดังนั้นเขาก็ต้องอยู่กับสังคมของเขา แต่บางครั้งเขาอาจจะทำงานเยอะไปก็ได้นะคะ บางครั้งก็ทำงานมากนะ แต่เราก็อาจจะ คิดเองเออเองหรือรอ นะคะจนบางครั้งเราอาจจะเป็นฝ่ายที่คิดมากไปเอง ส่วนไพ่ของเขาต่อคือ7ไม้เท้าแล้วก็ไพ่จัติก เขาหาคำตอบ นะเขาก็หาคำตอบนะคะให้กับตัวเองเช่นเดียวกัน หาคำตอบในสิ่งที่ถูกต้อง อัศวินไม้เท้าตอนนี้เขามีความกระตือร้นขยันขันแข็งหาเงินหาทองนะคะสร้างเนื้อสร้างตัวของเขาไปนี่คือสิ่งที่เขาตั้งใจเอาไว้นะคะ ดังนั้นนะอัศวิน ไม้เท้าอัศวินไม้เท้าเป็นพลังงานที่ดีนะคะเป็นความกระตือร้นนะคะมีไฟขยันขันแข็งนะมุ่งมั่นหาเงินหาทองนะคะสร้างอนาคตของตัวเองนี่คือตั้งเป้าหมายของเขาเอาไว้เขาของคุณนั้นค่อนข้างเป็นคนที่นะคะยึดมั่นและก็รู้สึกว่ามีเป้าหมายเป็นของตนเอง ดังนั้นบางครั้งเราอาจจะตัดสินใจเครียดเราอาจจะตัดสินใจเร็วไปนะคะแต่คุณก็ยังจะรักษาความรักของคุณไว้ต่อนั่นคือความรักของกุมนะคะดูแล้วค่อนข้างที่จะถึงแม้จะประคับประคองถึงแม้จะทุลักทุเลนิดนึงนะกับสภาพจิตใจของกุมนะคะแต่ว่าก็ออกมาดีนะก็ยังแบบว่ารักษาความรักคุณไปได้คุณยังจัดการกับความรักของคุณได้ดีเลยทีเดียวนะจ๊ะ โอเค คราวนี้ เราไปต่อว่าความรักของคุณจะ ไปต่อยังไงนะคะหรือว่าพลังงานไพ่ช่วยแนะนำหน่อยว่าความรักของเขาสองคนนี้นะคะ จะไปต่อหรืออย่างไรนะคะช่วยบอกแนวทางให้กับ ชาวกุมนะคะ ราชินี Queen of Wands ราชินีไม้เท้าพร้อมกับ7เหรียญ นะคะ แล้วก็ไพ่6เหรียญ แล้วก็ไพ่7ถ้วย ไพ่2ถ้วยอัศวินไม้เท้าเข้ามาตลอดเลย4 5 6 7 3ไม้เท้า พลังงานคำแนะนำของไพ่ ค่อนข้างออกมาดีนะคะจะติกไพ่ออกมาตรงไหมไพ่ออกมาตรงมากๆนะทั้ง7ไม้เท้าจติกนะคะแล้วก็อัศวินซึ่งซุกซ่อนอยู่ในใต้สำรับนะคะคือคุณมีความจริงใจให้กันและกันนะคะ บางสิ่งบางอย่างตอนนี้ชาวกุมภ์นะคะคุณต้องมั่นใจในความรักของคุณมีความหวาดระแวงบางครั้งคุณก็อาจจะคิดว่าเขามีแบ่งใจให้กับคนอื่น6เหรียญนะมีอะไรโผล่ๆที่เขาซ่อนเร้นคุณไว้จริงๆแล้วไม่มี อะไรมาก นะคะไม่มีอะไรมาก2ถ้วย นะคะ แล้วก็อัศวินไม้เท้า 3 ไม้เท้า เขากำลังทำงานของเขากับปัญหามากมาย เคลียร์ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างนะ สร้างเนื้อสร้างตัว ทำงานอย่างเดียว มุ่งมั่นหาเงินหาทองนะคะ สร้างอนาคตของตัวเองคือความมั่นคง ดังนั้นเรานะคะอาจจะเป็นฝ่ายที่ต้องคิดมากคิดเยอะนะ คิดว่าเขามีคนนั้นคนนี้นะคะ จริงๆไม่มีนะจ๊ะ อันนี้ตามหน้าไพ่นะ อย่างไรแล้วก็ลองพิจารณานะคะ กับความรักของชาวกุม เขามีความจริงใจให้กับคุณ เขามีพลังงานที่ดีให้กับคุณนะคะ เพียงแต่เราอาจจะคิดเยอะมากไปเท่านั้นเอง บางครั้งก็อาจจะบวย บางครั้งก็อาจจะมีอารมณ์นะคะ ที่ไม่ปกติเท่าไหร่นะ ดังนั้นนะก็ พยายามนะ พยายามใจเย็นๆ พยายามดูสถานการณ์เนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดจาก การกระทำของเราเองนะคะ และ Judgment เป็นไพ่ ของชาวกุมนะ Judgment ก็คือคุณสองคนอาจจะมีบุญสัมพันธ์ หรือมีอะไรที่ผูกพันกันมาแล้วนะคะ ถึงได้มาเจอกัน คราวนี้ชุดที่3นะคะ เพิ่มไปอีก ชุดที่3 ชุดที่3ความรักคนโสด วันนี้แม่หมอจะพูดถึงความรักคนโสดบ้าง หรือการทำงานของคนโสดนะคะ การอัดคลิปแม่หมอไม่อยากจะให้ยืดเยื้อและยาวไป ดังนั้นสถานะอื่นบางครั้งแม่หมอไม่ได้พูดแยกเจาะจงออกไปนะคะ แต่จะพูดโดยรวมๆเป็นส่วนใหญ่ และก็จะเจาะมาที่คนโสดเลยนะคะ ตอนนี้พลังงานคนโสดนะ เรามาลุ้นความรักของคนโสดกัน ตำแหน่ง เรื่องการงานการเงินแม่หมอจะโดยรวมเลยนะคะ ไพ่จัตติกจะออกกับชาวกุมค่อนข้างเยอะ ไพ่จัตติกเป็นไพ่ชาวราศีตุล The Lover ชาวมิถุนนะ Devil มังกร พลังงานของคนโสดชาวกุมมีไพ่5ดาบ 6ดาบ แล้วก็5เหรียญ Lover ความรักอาจจะพักหายไปที่ผ่านมาสำหรับคนโสด หรือเลิกลากันไป หรือเลิกลากันไปแล้ว แต่บาง ยังมีความรู้สึกที่ยังโหยหานะ สำหรับบางคู่นะคะ อันนี้แม่หมอจะ ขอพูดว่าบางคู่ที่ยังโหยหา ยังคิดถึงกันอยู่ The Lover ยังค้างคา ยังห่วงใยกันอยู่ อยู่ดีๆก็เงียบหายไปอย่างนี้นะคะ หรือบล็อกกันหายกันไป ไพ่ราชาดาบไพ่ราชินีไม้เท้า Justice คุณสองคนยังสื่อใจถึงกันอยู่นะ หนึ่งไม้เท้าไพ่ Judgment เจ็ดดาบ การจากไปมีเกณฑ์กลับมา สำหรับ คนเก่าของคนโสดกุมภ์ คนเก่าที่เลิกราเจ็ดดาบที่งอนง้อกันอยู่ตอนนี้หรือว่าห่างกันไปเงียบหายกันไปบล็อกกันไปมีเกณฑ์กลับมาหนึ่งไม้เท้า Judgment ถ้าเขาคนนั้นคือคู่ของคุณ นะคะ Judgment คือคู่ของคุณหนึ่งไม้เท้ามีการเริ่มต้นใหม่แล้วเขาเดินจากคุณไปเขาหายไป นะตอนนี้คุณยังรู้สึกยังผูกพันยังคิดถึงกันอยู่ยังมีความโหยหาหกดาบเงียบหายไปแล้ว The Lover ขึ้นมาอีก ไพ่ นะก็เป็นไปได้ว่าชาวกุมภ์ในบางท่านนะคะพูดถึงเรื่องความรักเก่าๆนะคะทุกสิ่งทุกอย่างยังอยู่ข้างเตียงอยู่เลยเรื่องราวมากมายหลับแล้วก็คิดถึงหลับแล้วก็ฝันนะคะ Justice คุณ ยังมีคุณพยายามเข้มแข็งนะกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น ชาวกุมภ์คนโสดที่เลิกราแล้วหายไปแต่ก็ยังคิดถึงเรื่องราวเก่าๆ Devil ยังล้อมตัวคุณอยู่ นะคะความคิดถึงอะไรมากมายคุณไม่สามารถที่จะวางลงได้นะคะยังไม่สามารถที่จะเดินต่อไปได้ ชุดของแม่หมอนะคะก็จะเป็นการอ่านไพ่บางครั้งมันเกี่ยวกับสถานการณ์ที่ กำลังมีปัญหา นะบางครั้งบางท่านที่ แฮปปี้ดีอยู่แล้วความรักดีอยู่แล้วเลิกรากันไปแล้วก็พร้อมที่จะพบคนใหม่อันนี้อะไรอย่างนี้เนาะก็เอาไว้เป็นเหมือนกับว่าอย่าไปคิดมากนะคะแม่หมอแค่เจาะตำแหน่งที่เขากำลังเจอปัญหา นะคะเพื่อจะเป็นจิ๊กซอว์แก้ให้กับคนที่กำลังเจอปัญหาตอนนี้หาทางแนวทางแก้ไขนะก็ขอเป็นจิ๊กซอว์ตัวหนึ่งนะคะที่สามารถช่วยให้ท่านพ้นผ่านปัญหานี้ไปได้หรือหาทางที่มีโอกาสเป็นช่องทางให้กับท่านนะคะ ไพ่เก้า เก้าเนาะเก้าดาบเก้าดาบเนี่ยกลางค่ำกลางคืนบางครั้งก็ยังคิดถึงเขาเดวิล ดังนั้นพลังงานไพ่แม่หมอขอไพ่เพิ่มค่ะ พลังงานไพ่ขอไพ่เพิ่มว่าไพ่ต้องการบอกอะไร แต่มีเกณฑ์กลับมานะบางครั้งคุณก็ยังคิดถึงเขาอยู่ยังมีวนเวียนอยู่ แล้วถามว่าความรักครั้งนี้ของกลุ่มคนโสดที่กำลังเจอเหตุการณ์แบบนี้นะคะขอไพ่3ใบแรกค่ะ1ใบค่ะจะHigh Priestess ขึ้นมา เด็ก ถือไม้เท้า เด็กถือไม้เท้าขอโทษนะคะเด็กถือดาบแล้วก็เด็กถือไม้เท้า High Priestess นะคะคือพลังงานที่อยากจะบอกว่า เด็กถือดาบเด็กถือไม้เท้าคุณควรจะเริ่มต้นใหม่ได้แล้ว นะคะหนึ่งไม้เท้าการเริ่มต้นใหม่สิ่งดีๆ หรือบางครั้งคุณแอบยังพยายามที่จะแอบส่อง คุณพยายามที่จะแอบส่อง เรื่องราวเก่าๆเขาหายไปไหนเขาบล็อกเรา เขายังเป็นอย่างไรพยายามโหยหายังคิดถึงนะหนึ่งดาบเด็กถือดาบ อยากส่งสารก็ได้ ขอไพ่เพิ่มอีก3ใบนะคะ ขอไพ่เพิ่มอีก3ใบ2ดาบเขาอาจจะบล็อกเราไป หรือพยายามส่องในโชว์ใน ออนไลน์นะคะ ไพ่พระ6เหรียญ12 2สำหรับคู่นะสำหรับคู่ที่ ความรู้สึกของเราเนี่ยบางครั้งนะคะเรายังอยากจะสานต่อยังอยากจะส่งข้อความไปหาเขาให้เขาหายบล็อกปลดบล็อกเรานะฉันยังคิดถึงเธออยู่นะคะอันนี้กรณีที่คุณสองคนยังมี judgment นะคะยังมีบุญสัมพันธ์ต่อกันอยู่ คุณยังมีบุญสัมพันธ์ต่อกันอยู่ คุณก็เหมือนกับว่า ยังรอโอกาสที่จะปลดบล็อก หรือมีการกลับมาเพราะมีหนึ่งไม้เท้าขึ้นมานะคะหรือคนโสดชาวกุมที่เลิกราหรือกำลังเงียบหายไปความรักของคุณหายไป แต่หรือเราเป็นคนเดินออกมาหรือเขาเดินออกมาเงียบหายไปเนี่ยก็มีเกณฑ์กลับมา มีการปลดบล็อกนะบางท่านกำลังบล็อกกันอยู่ก็มีการปลดบล็อกเร็วๆนี้ในเดือนพฤศจิกนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นคนที่เรื่องราวเก่าๆมันกลับมาไม่ได้แล้วคุณก็มีเกณฑ์ที่จะเจอใหม่เช่นเดียวกันนะคะ High Priestess Hierophant ไพ่พระนะคะคือการเริ่มต้นใหม่สิ่งใหม่ๆกำลังจะเข้ามา6เหรียญคือคนที่คอยช่วยเหลือ support คุณทุกอย่างเป็นพลังงานที่ดี นะคะสำหรับชาวกุมภ์คนโสดที่เลิกรากันไปแล้วและไม่พร้อมและ จะไม่กลับไปอีกถ้าคุณจะไม่กลับไปอีกคุณไปเจอคนใหม่แน่นอนคุณมีเกณฑ์ได้รับข่าวดีข่าวสารหรือได้พบเริ่มต้นใหม่กับคนที่ใช่คนใหม่และเขาก็เป็นคนที่ช่วยเหลือคุณทุกอย่างนะคะประคับประคองสานความสัมพันธ์ไปถึงที่สุดความสำเร็จ นะคะไพ่10ถ้วยให้กับชาวกุมภ์ที่พร้อมที่จะเดินไปข้างหน้า แต่สำหรับคู่ที่คุณยังไม่เคลียร์คุณยังค้างคา คุณยัง ไม่สามารถวางตรงได้ถ้าหากบุญสัมพันธ์ของคุณยังมีต่อกันก็มีเกณฑ์ที่จะหวนคืนกลับมาได้เช่นเดียวกันเพราะมันมีไพ่หนึ่งไม้เท้า ขึ้นมาอีกและพร้อมกับ judgment ดังนั้นมันจะพูดไม่ได้ว่า จะต้องปล่อยเลยอะไรอย่างนี้เพราะความรู้สึกของคนแต่ละคนแตกต่างกันนะคะแม่หมอจะพูดด้วย2คำโอกาสที่จะกลับมาก็มีและโอกาสที่คนที่กำลังจะไปข้างหน้า พิจารณาดูแล้วว่าไม่ใช่คุณก็พร้อมที่จะเจอคนใหม่และประสบความสำเร็จกับความรักครั้งใหม่เช่นเดียวกันนะจ๊ะ โอเค เราไปต่อชุดที่4วันนี้ นะคะแม่หมอมาเปิดไพ่ให้กับชาวกุม ในเดือนพฤศจิต้นเดือนวันนี้แม่หมอก็ขอเปิดไพ่พลังงานของตัวเลขบ้าง พลังงานตัวเลขนะคะเป็นการไพ่แห่งความโชคลาภไพ่นำโชคลาภมาให้ท่านสำหรับชาวกุม นะคะไพ่โชคลาภให้กับชาวกุม ขอพลังงานไพ่นะคะพอจะเป็นแนวทางให้กับชาวกุมได้นะคะในวันที่1พฤศจิกายนนะคะ อัศวินไม้เท้านะคะอัศวินไม้เท้าราชาไม้เท้าพร้อมกับ1ดาบ พลังงานไพ่ <laughs> หนึ่ง พลังงานไพ่ของ กุมนะคะ เลขนำโชค โชคลาภในเดือนพฤศจิกายนคือหมายเลขอะไรนะคะที่บอกมาก็ไพ่พลังงานบอกนะคะก็บอกเป็นเลข1ขึ้นมา เลข1นะคะ1ดาบ ก็1 1มาวันนี้นะเดือน1พฤศจิกายนนะคะวันที่1ก็อาจจะได้โชคลาภนะคะเด่น1นะคะส่วนราชาไม้เท้าแล้วก็อัศวินไม้เท้านะคะ อัศวินถ้วยนะแล้วก็เชลออต นะคะเชลออต นี่คือการต้องต่อสู้นักรบและเอาโชคลาภมาให้กับคุณนะคะดูพลังงานไพ่ของกุมแล้วเรื่องความรักคุณค่อนข้างจะดีนะ กำลังจะดีขึ้นอะไรดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวกุมเหมือนกับความจริงใจกำลังบังเกิดหรือความรักที่คลุมเครือก็อาจจะชัดเจนนะคะความรักที่คบกันมานานก็น่าจะได้รับข่าวดีนะเป็นพลังงานดีๆทั้งนั้นเลยในวันนี้นะคะค่อนข้างที่จะ มีความสุขนะคะแล้วเป็นไปในทางที่ดีแม่หมอก็ขอให้พรทุกท่านนะคะมีความสุขตามหน้าไพ่หรือพลังงานไพ่ที่ได้ส่งสารมาถึงเรานะคะขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้มาโดยตลอดนะคะต้องขอขอบคุณจริงๆนะคะ โอกาสหน้าเราพบกันใหม่วันนี้แม่หมอขอตัวไปก่อนสวัสดีค่ะ